โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม RoV กันแล้วนะผมนะโอ้โห ก็ถือว่าไม่แย่นะผมอย่างน้อยก็ยังมีคนดู RoV อยู่นะผมนะก็วันนี้ถามว่ามาจะเล่นอะไรนะผมนะก็มาลงแรงปกติเนี่ยนะผมนะก็มาลุ้นกันว่า วันนี้ผมจะได้โชว์ตัวไหนนะผมนะ ถึงจะเล่นกากก็เถอะนะอืม แต่บางครั้งเนี่ยทีมก็อาจจะโง่นะครับก็มาดูกันว่าทีมนี้จะโง่หรือไม่โง่นะครับมาดูกัน เอาละผมผมบอกไว้ก่อนนะผมนี่เวลาเล่น RoV นะครับผมไม่ได้เล่นกับน้องนะผมผมโซโล่คนเดียวนะผมนะไอ้ขี้ มึงจะให้กูเล่นซูเปอร์แมนอีกแล้วใช่ไหม เอ้ยน้องๆเขาเบื่อแล้วเขาไม่อยากดูซูเปอร์แมนแล้วอะโจไอเราก็เล่นซูเปอร์แมนไม่เก่งไงทุกคนบ้าจะให้เล่นทุกคลิปเลยเหรอโอ้โหบ้าแล้ว
คุณแบนแล้ว
เดี๋ยวก็ซุปใส่สกัดก็กลายเป็นน้ำจิ้มแจ่วพอดีเฮีย มาครับผม ผมแบนตัวน่าเกลียดก่อนแล้วผมนะอ่าสองตัวนี้แบนตัวไหนก็ได้ผมนะแต่มาจ้านี่ผมผมไม่แบนแล้วกันเพราะว่ามาจ้าเนี่ยมันแก้ได้นะจริงก็แค่เอาตัดเลือดแล้วก็เน้นตันมันบ่อยๆทุกคนมันมันแพ้ตัว stun นะทุกคนนะมาจ้าเนี่ยมันดีแค่ ulti เท่านั้นผมที่มันหลบได้ที่เหลือก็ไม่ดิ ulti กับ skill อะไรนะ skill หนึ่งหรือสองเนี่ยที่มันปล่อยไอ้เหมือนค้างคาวทุกคนนะ อ่ามันก็หลบได้แค่นั้นเองทุกคนถ้าโดนลุมมากๆมันก็จะตายนะผมนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เนี่ยเอาจริงถ้าโดนอเล็กเตอร์นี่คือแบบจับเดียวแม่งก็ตายแล้วจริงๆอะถ้าเล่นถ้าเลกเตอร์ฝั่งเราเล่นเป็นเนาะ โอเคทีมที่เราจะเจอนี่ก็
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เขาเล่นเป็นมันชื่อตัวอะไรตัวผู้หญิงตัวนั้นผมว่ามันก็ ถามว่าเล่นดีไหมมันก็เล่นดีนะเอามาเคลียร์ creep ไวนะผมนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งเรา <laughs> มึงเอาเอเซนก้ามามา roam มาเอาจริงปะเนี่ย แหมอยากเล่น mage แหละแหมกูรู้นิสัยว่ามึงอุ้ยมอมอทอด ผมเจอมอทอส
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มา ด้วยความที่เราอยากแหวกแนววันนี้ผมจะมาเล่นลิปโป้ครับผมมา อ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นลิปโป้นะทุกคน อ่าเซตที่ผมจัดก็เซตประมาณนี้เลยนะผมนะอ่าเดี๋ยวให้ดู รู้สึกว่าจะมีผมเคยใช้เซตของคนนี้ปะ น่าจะของคนนี้ผมเซตนี้ดีนะผมลองเล่นนะผมดีนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ่า อันนี้เหมือนจะเพิ่ม damage ปะ อันนี้ rune โอ้ยอันนี้เน้นตีไวก็แล้วแต่ว่าจะใช้ rune อะไรแต่ผมว่าใช้ rune นี้แล้วกันตีไวดีกว่า damage นี่เดี๋ยวค่อยเร่งเอาก็ได้เพราะว่าลิปโป้มันเร่ง damage ได้อยู่แล้ว ulti มัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมทีมเรามันแปลกๆวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตั้งแต่เอเซนก้าเลยนะกดผิดตัวโอ้ โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห จบเลยนะผมนะ โอ้โห แย่เลย
โอเค
อืม
เพื่อนจะป้ามาล่ะ
อ้าวจัดไปครับผม
เหลืออีกสิบวินาที
ไป เราไปแบบตึงๆกันดีกว่าทุกคน ขี้เกียจเปิดไมค์ละ ไป เรามาเริ่มกันดีกว่าผม เดี๋ยวเราจะใช้ skin ของ อ่าบีบเทพมา
ดูรูปผิดดิ
ไม่ใช่
คนว่าเล่นแป้งอะ
มันชื่ออะไรวะ บีสเทพมรณะปะ ใช่ไหม ไอเรื่องโซซ i ตี้อ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้ที่เป็นอินจิโกะใช่ไหม น่า น่าใช่แหละ ผมลืม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวประกอบ แต่ว่าผมเล่นได้นะ อ่ะ ลองดู ลองดูว่าเล่นได้หรือไม่ได้ มอทอสนี่มันเน้น skill หนึ่งใช่ไหมเน้นใบ แล้วก็เน้นตี ตีไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ผมว่าเอากันซีซีดีกว่า ulti มันน่าเกลียดอะ ulti มันแรงนะทุกคนนะ ถ้าเรายืนตรง ulti มันนานๆนะเราจะโดนตอดได้ เพราะฉะนั้นเอากันซีซีมาดีกว่า <coughs> โอเค อย่างไรก็มีคนสลับเลนนั้นแล้ว บัตเตอร์ไฟเหรอ มึงจะเอาไปล้วงไข่อ่ะ อ๋อ ตัวอึดมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวได้ฝั่งตรงข้ามนะ แต่บัตเตอร์ไฟรู้สึกว่าเขาโดนปรับมาไม่ใช่เหรอรู้สึกว่ามันโหดขึ้นมั้ง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเค ไปครับผม จัดไปอย่าให้เสีย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราน่าจะออกเป็นการซีซีนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวถึงปลายทางขอขายเลย ถึงปลายทางละ
俺がこの手でぶっ潰す。
ยัด damage มาเลยครับผม เราต้องตอดเยอะๆนะทุกคนนะ มอทอสนี่ ถามว่ามันโหดนะ มันชื่อมอทอสใช่ไหม ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ โอเค กดเลนนะผม กดเลน มอทอสนี่มีข้อดีก็คือมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
邪魔すんなよ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กดเลนครับผมกดเลน โอเค กดเลนนะผม กดเลน โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีตัวยุ่งครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีตัวยุ่ง ผมเผลอกดอะไรอีกแล้วเนี่ย
決めたのは俺自身。この俺が
เช็คพุ่ม
自分で戦う道を選んだんだ。上等。
โอเค โอเค มีป่าหายผมป่าหาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมต้องดูก่อนในแมปอะ ผมกลัวโดนล้วงนะ ป่าฝั่งข้ามอยู่ไหนวะ มันแอบอยู่นะตัวมันแอบอยู่
ケツが天性。
โอเค ปาดไปทีนึง โอเค ป่ามาเช็คละ ปับอุ้ย โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอเคเราฟาร์มก่อนทุกคนป้อมไม่ต้องตีนะฮะพอตีไปก็เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยตีตอนนี้ก็ได้เราฟาร์มเงินก่อน
ช่วยดู ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคมา ได้แล้ว
An ally has been defeated.
เจ้า dark ก็ได้นะแต่ว่าตัวผมยังแรงไม่สุดเลย ต้องรอให้บัตมันมาครับผม โอ้โหแล้วบัตกูไปโนเนียเลยมึงไม่เอา dark เหรอ
อืมรวบจบเลยเฮ้ย
เอาจริงปะเนี่ย โอ้โหแล้วมึง
กูไม่น่าเข้ามัน
แล้วมึงจะไปทำเหี้ยอะไรแล้วเพื่อนเอ้ย
อ่ะ อืม
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ได้ไปทำไม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเคปลาอยู่บน
An ally has been defeated.
หู ย
มันตายไอ้สัตว์
โอเคอย่างน้อยก็มีเมดวะ
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที
สู้มันเยอะ โอ้โหต้องตัดเลือดแล้วทุกคนไอตัวนี้ไม่กิ่ง แบบว่าดูดเลือดอ่ะนะ แต่มันกิ่งแค่ดูดเลือดเท่านั้นแหละ
โอ้นี่มาเลย
รอก่อนรอก่อน ผมต้องเอา
ปล่อยแม่งละ
ไอตัวนี้ก่อนทุกคนผมจะใช้เอาเอาตัดไอ้นี้ไม่ได้ตัดเลือดไม่ได้ไข่แม่งเปิดใหม่วะ
โซนช้าจัดเม็ด
ผมเอาตัดเลือดไม่ได้ทุกคน
ปล่อยเลยปล่อยเลยเพื่อนแมว
ถ้าเอาตัดเลือดตั้งแต่ต้นเริ่มเริ่มต้นตีเอ้ยเริ่มต้นเกมเนี่ยมันไม่ไหวครับผม
Been defeated.
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
ต้องรอก่อน มันยังไม่ได้งัดอันติทุกคนเดี๋ยวรอให้มันงัดอันติก่อน โอ้เฮ้ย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 
Enemy has been defeated.
อันนี้
แม่งทายทางดาร์กได้ทางนี้เลย
อุ๊ย ก็มึงไม่เอา dark ไงวัยรุ่น กูเจอทีมคุยกันบ้างเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่งไม่เอา dark ผมผมจะถามมันหลายรอบแล้วทำไมไม่เอา dark มึงจะไปบวชทำเหี้ยอะไรต้นเกม ไอ้ควายมึงคิดว่าบัตมันโหดตั้งแต่ต้นเกมเหรอ ถ้ามึงจะฆ่ามันจริงมึงมึงต้องรอจังหวะนะเว้ย
絶対に勝つってな。
นี่มึงเล่นบัตเป็นจริงไหมเนี่ย
邪魔すんなよ。
ฮะ โอเค ผมรู้สึกกระตุกเล็กน้อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รอแป๊บนึงนะ
ผมไม่ไหวครับ
กำลังไป
อ่า
ใครพูดอะไรวะ
ค่ะ
ใครพูดอะไรวะ มึงไม่ปิดไมค์เลยควาย
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
เอาเอาบัตกูโดนเอาเอา
An
เอาเอา
เฮ้ยเฮีย
ช่วยดู
เพื่อน
อะไรไม่ต้องเรียกกู กูไม่ไปหรอกไปกูก็ตายเหี้ยของกูยังไม่ครบเลย
ケツが天性。
ของกูยังไม่เกิดสักชิ้นยังไม่มีเลยเนี่ย แล้วไอ้เหี้ยนั่นมาเดินคุยอะไรวะไอ้เหี้ยงง
行くぜ。
อ้าวอ้าว
来ねえなら
อ้าวอ้าวเปิดอันติใช่ไหมกูรออันติอยู่
こっちから行くぞ。
เหมือนป่าจะหายเนี่ย ทุกคนต้องพยายามดูแมปไปเยอะๆทุกคน
Down.
ยิงนี่โซโล่อย่างนี้
俺がこの手でぶっ潰す。
An enemy has been defeated.
โอ้โหทำไมมันกระตุกแบบนี้วะมันเป็นอะไรเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
ป่าอยู่ไหนวะหาป่าแบบ
Your tower has been destroyed.
ผมกลัวว่าป่ามันอยู่แถวนี้นะทุกคน ผมต้นต้นเกมแบบนี้ผมเล่นเล่นแบบสองหนึ่งไม่ได้ทุกคนต้องหนึ่งหนึ่งเท่านั้น อุ้ย
見せてやる。
โอ้โหย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหกูบ้าแล้วเห็นไหมโดนสองหนึ่งไม่ได้ทุกคนโดนสองหนึ่งจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเน็ตกูเป็นคุยอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเน็ต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทุกคนเน็ตผมไม่ดีทุกคน
An enemy has been defeated. Double kill.
ใครบ่นเลยวะโอเคเราออกตัดเลือดได้เลยทุกคนตรงนี้ เราไม่ได้ออกแค่ fighter อย่างเดียวนะทุกคนนะเพราะว่ามันก็มีฝั่งตรงข้ามที่มีดูดเลือดเหมือนกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค มามันกดเรียนป้อมผมละ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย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 แรงแรงแรง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยโอ้
You have been defeated.
ยมัน โอ้บัตกูโอเคบัตอย่างน้อยมึงก็โออยู่ อย่างน้อยมึงก็ฆ่า fighter ให้กูแล้ววะเฮ้ยมึงถอยมึงถอยมาก่อนมึง
ถอย
มึงก็หิวคิวเกิน
ช่วยดู
มึงไปดูเอเซนกาไปเอเซนกาเอเซนกากูอย่างกับ mage แล้วตอนเนี้ยเอเซนกากูเนี่ย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
โหแม่งมาปุ๊บผมโดนเซ็ตจอเลยวะ ผมไปแจมแล้ววะโอเคมัดมันเคลียร์ล่างแล้วผมไปแจมกลางดีกว่า
An enemy has been defeated.
ผมน่าจะไปเอาไล่คิวสักหน่อย
Double kill.
อุ้ย เมดไม่กูเอาจัดอ่ะโหตานี่ผมไม่ได้โชว์อะไรทุกคน
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเรา
Enemy double
มาดิ
ถูกโจมตี
kill.
มาดิ
Your team has destroyed a tower.
มาดิเฮีย
来ねえなら
Enemy ultimate.
こっちから行くぞ。
โอเคโอ้โหไม่ได้คิวเลยอ่ะ เออตานี้ผมโคตรคุยเลยอ่ะตาเนี้ย
絶対に勝つってな。
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว อันติไม่มีทุกคน
ถอย
อันติไม่มี โอ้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 กลับเลยกลับเลย ผมอันติไม่มีว่ะเมื่อกี้นะแต่ตอนนี้มีแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตาย เอาตัดเลือดมาก่อน จากนั้นเดี๋ยวค่อยออกตัวนี้ต่อนะผมนะ มาเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหข้างล่างนี่กูไม่ไปแน่นอนปล่อยป้อมแตกเลย
รวมตัว
ไปจริงอะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอเค มันไปเอาตัวนู้นละ
Enemy onslaught.
รอโอกาสอย่างเดียว
邪魔すんなよ。
ผมหาจังหวะเข้าไม่ได้อะเอซิงก้ามึงพร้อมยัง โอ้โหมันก็เยอะเกินไอ้เหี้ย ถ้าไม่มีแท้งผมผมไม่กล้าเข้าอ่ะ โอเค
An enemy has been defeated.
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ โหกูไม่มีคิวเลย โอ้โห เพื่อนไม่เอาไปหมดเลยไอ้เหี้ย โอ้โห จังหวะ จังหวะโคตรเหี้ย
この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
โอเค ผมได้อันนี้ตัดเลือดมาแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เปิดนาทีได้แล้วผม เปิดนาทีดูดเลือดนะผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ให้กลับไปแล้วผมกลับเลย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
邪魔すんなよ。
ตอนนี้ตัวผมก็เริ่มแรงแล้ว ความจริงควรจะออกตัวนี้ก่อนชิ้นที่สามแล้วผมนะ แต่ว่านั่นแหละฮะ ให้กูเข้ายังไงก่อน
Ally has been defeated.
ลิโป้ บ้าไอ้เหี้ย จะให้กูดันเลนอื่นเหรอ แล้วตรงกลางทำไงอ่ะ กูไม่มีคิว กูโดนรายงานนะเนี่ย โอเค บับก็ให้ โอ้โห กว่าจะได้คิวไอ้เมยิสไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห กว่าจะได้คิว
Defeated an enemy.
กูจะร้องไห้แล้วเนี่ย ข้างล่างปล่อยครับ ปล่อยครับ เราเลนกลางก่อน โอเค
Team has destroyed a
เอาป้อมกลางก่อนทุกคน ตอนนี้ตัวผมแรงมาก แถมมีตัดเลือดด้วย เออถอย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 ก้อนถอยก้อนถอยก้อน ถอยก้อนเลยถอยก้อนเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้บัตรบุเข้าไม่รอเพื่อนอีกแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม
Ultimate.
โอเค
Double kill.
โอ้โห
Dominating.
โอเคสวยอยู่จังหวะเข้าสวยมากหมายถึงผมเนี่ย
An ally
แล้วก็บัตด้วย
defeated.
แค่ตอนนี้แหละไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
โจมโจมโจมตีบ้านศัตรูเลย
ป้อม
決めたのは俺自身。
An ally has been defeated.
เอาป้อมบนก่อนป้อมบนก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเค
Legendary!
ถอย
Your team has destroyed a tower.
โอ๊ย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 อ้ากูโดนกูโดนกูโดนโอ้โหเฮ้ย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 หลบได้อยู่หลบได้อยู่อ้าหลบได้อีกไอ้เหี้ยแล้วต้องยัดอันติ อันติเท่านั้นอันติเท่านั้นอันติเท่านั้น มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วโอ้ยยูนะจอกูกดไปไกลเลย มันจะตายแล้วทุกคนโอ้โหผมต้องออกกันเวทว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฝั่งตรงข้ามมีไม่กี่ตัวหนึ่งสอง รวมหมอทอนด้วยน่าจะเป็นสามนะผมดีไม่ดีก็เป็นสี่เพราะว่าแท้งนี่มันก็ดา damage มันก็คิดมาจากค่าเลือดนะผมนะไอตัวนี้ผมนี่นี่ตัวนี้ มันคิดจากค่าเลือดมันก็จะเป็น damage เวทนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวดูกัน แต่ที่รู้กูออกเวทอะเพราะว่ากูกันในสองตัวนั้นกัน เชี่ยคือเมื่อกี้คือแบบผมกดผิดอะทุกคนคือมันนิดเดียวจริงๆไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเสียงผมกดหน้าจอดังไหมไอ้ผมกดหน้าจอโคตรแรงไอ้เหี้ย เอามา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปึ๊บ โอเค
An ally has been defeated.
เอาเอาเอากูไม่อยู่เอาอีกแล้วเหรอ อือหือ
Legendary! Shut down!
来ねえならこっちから行くぞ。
An enemy has been defeated.
บับเขาให้ไปหนึ่ง
Defeated an enemy.
ไปหนึ่ง
Kill.
ไปสอง
Triple kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โอเคชนะ
Your team has destroyed
โคตรตึงไอ้ที่กูมาตึงตอนท้ายคลิปไอ้ควาย โอ้โห ไม่ กี่นาทีเนี่ย ไอ้ที่สิบเจ็ดนาทีทุกคน หนึ่งเกมนะหนึ่งเกมโห ก็อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมผมไม่ได้เตรียมนะอันนี้ผมชนะจริงๆนะผมนะผมแบบเดี๋ยวผมให้ดูสกอร์ผมนะว่าผมเลือกเล่นตอนไหนนะผมอันนี้ผมเพิ่งเข้ามานะผมนะ เดี๋ยวทุกคนหาว่าเอ้ยเอาแต่ฉากแบบตัวเองเก่งมาเอ้ยเอาฉากตัวเอง บี พี มาหรือแบบชนะมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกคนมันได้ของมันเองนะผมนะอันนี้ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี แน่นอน นะเห็นไหมคนนี้ได้นะผมนี่บัตบัตเข้าสวยเกินนะ เปล่าหรอกมึงลาดคิวกูไอสัตว์มึงลาดไปหลายรอบเลยไอ้เหี้ย ผมเป็น สิบสองจุดสอง นะผมน้อยกว่า mage อีกอะโห ไม่ใช่ mage ดิเอเซนก้ามันเป็น support ใช่ปะ เนี่ยมันเอา sup support มา นี่เดี๋ยวผมให้ดูสกอร์ผม นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ประวัติการเล่นของผมครับนี่ครับผมเห็นไหมผมเลิกเล่นตั้งแต่ตอนสิบสี่ อ่าบ่ายสองอ่ะสิบหกนาทีตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วทุกคนสิบหก สิบหกกับเก้านาทีทุกคนเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะก่อนอันนี้ผมก็แพ้นี่ผมผมไม่ใช่แบบผมไม่เคยแพ้นี่ผมก็แพ้ดูดูเนี่ยผมแพ้ชนะแพ้ชนะเนี่ยวนอยู่ตรงเนี้ยแรงไอ้เหี้ยเนี่ยผมเล่นซุปเปอร์ไก่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็แพ้เหมือนกันนี่เห็นไหม <coughs> ที่แพ้ไม่ใช่อะไรนะมึงดูอลิกเตอร์แม่งแจกโอ้โหแจกไปตั้งเยอะผมนี่คือเกมเมื่อประมาณสองสามวันที่แล้วที่ผมเล่นโอ้โหแม่งตีแจกขนาดนี้โอ้โหฝั่งตรงข้ามแม่งเกิดนี่ดูดูดูของ มึงดูของฝั่งตรงข้ามไอ้เหี้ยแม่งของเกิดแล้วแจกจนเกิดอะไอ้ควาย แล้วดูดินี่ทุกคนดูดิเนี่ยอลิกเตอร์รับ damage คนเดียวแม่งไม่กล้าเข้าไอ้ควายไอ้เหี้ยกูไม่สนอะ โยนเกมกูรายงานหมดอะ โอเคก็จบเพียงคลิปเท่านี้กันแล้วกันนะผมนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผม กะว่าจะเล่น carry นะเอาจริงแต่กูแม่งทำไมเวลากูทำคลิปต้องเป็นเลน fighter ด้วยโอเคใครที่ชอบคลิปคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับไปแล้ว โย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 